สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับ ด้วยบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ แกรี่เนวิลนะครับ ซึ่งแกรี่เนวิลนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวของโคดี้กัคโปนะครับ ล่าสุดนะครับเนวิลก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางช่อง YouTube The Overlap นะครับในช่วง Stick to Football Quiz ว่าช่วงที่กัคโปย้ายมาลิเวอร์พูลใหม่ๆนะครับและกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการปรับตัว เขาได้มีโอกาสพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับรุดฟานนิสเตลรอยในเรื่องของกัคโปนะครับซึ่งฟานนิสเตลรอยนะครับก็ได้บอกกับเขาในตอนนั้นว่ากัคโปนั้นเป็นผู้เล่นปีกซ้ายนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกัคโปถึงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับลิเวอร์พูลในตอนนั้น หลังคล็อปนะครับจับกัคโปไปเล่นในตำแหน่ง false nine หรือไม่ก็จับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับฟานนิสเตลรอยนะครับบอกกับแกรี่เนวิลว่าถ้าเขานะครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับฟานนิสเตลรอยจะจับกัคโปไปเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแน่นอนนะครับเพราะกัคโปสามารถวิ่งไปกับลูกบอลได้ดีและรวดเร็วในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับนี่ก็เป็นนะครับข้อมูลจากทางแกรี่เนวิลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของฟานไดนะครับซึ่งล่าสุดนะครับฟานไดก็ออกมาอธิบายสาเหตุนะครับที่เขาไม่เคยอาสายิงฟรีคิกให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับระหว่างที่ฟานไดอยู่กับทีมโกนิเกนทีมเซลติกและทีมเซาท์แฮมป์ตันนะครับฟานไดก็ได้แสดงให้เห็นนะครับถึงความสามารถของเขาจากการยิงฟรีคิกในระยะไกลนะครับโดย สี่ ประตูจาก ยี่สิบสอง ประตูแรกของเขาในระดับสโมสรนั้นนะครับมาจากลูกยิงฟรีคิกในระยะไกลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพอพอฟานไดนะครับย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับฟานไดก็ไม่ได้ยิงฟรีคิกให้กับทีมลิเวอร์พูลเลยสักครั้งนะครับซึ่งล่าสุดนะครับฟานไดก็ได้ออกมาอธิบายสาเหตุนะครับที่เขาไม่อาสายิงฟรีคิกให้กับทีมลิเวอร์พูลเลยผ่านทางช่อง Amazon Prime Video Sport ใน YouTube ว่าสาเหตุที่เขานะครับไม่เคยอาสายิงฟรีคิกให้กับทีมลิเวอร์พูลเลยก็เป็นเพราะเทรนต์อาร์โนลด์นั้นเตะฟรีคิกได้เก่งมากนะครับการที่เทรนต์นะครับมาคอยรับหน้าที่ยิงฟรีคิกให้กับทีมลิเวอร์พูลจึงเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ควรเปลี่ยนแปลงนะครับการยิงฟรีคิกนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องฝึกฝนเช่นกันนะครับเขาจึงปล่อยให้หน้าที่นี้นะครับในการยิงฟรีคิกให้เป็นของเทรนต์ไปนะครับเพราะเทรนต์เก่งมากในเรื่องนี้นะครับจากตัวเลขและประตูที่เทรนต์นะครับทำได้จากฟรีคิกก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเทรนต์นั้นเก่งมากแค่ไหนในเรื่องของฟรีคิกนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุนะครับที่ฟานไดไม่เคยอาสายิงฟรีคิกให้กับทีมลิเวอร์พูลเลยสักครั้งนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโซบอสไลกันครับล่าสุดนะครับโซบอสไลนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลไว้ว่าเขานะครับเชื่อว่าฤดูกาลใหม่นี้นะครับผลงานของทีมลิเวอร์พูลสามารถดีขึ้นกว่าเดิมนะครับได้นะครับหลังฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลสามารถจบในอันดับที่สามของลีกและคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาได้สำเร็จนะครับพวกเรานะครับจึงสมควรแล้วนะครับที่จะได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งตอนนี้พวกนักเตะลิเวอร์พูลนะครับต้องการแสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าทำอะไรได้บ้างในรายการแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้เขานะครับกำลังรู้สึกดีมากนะครับกับการเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่มีเกมใหญ่ๆมากมายหลายเกมรออยู่ข้างหน้านะครับฤดูกาลใหม่นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับที่ท้าทายนะครับดังนั้นเขาจึงหวังว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับจะเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับส่วนเรื่องของการได้ทำงานร่วมกันกับอาร์เนอร์ สล็อตนั้นนะครับโซบอสไลก็ยอมรับว่าการฝึกซ้อมยุคอาร์เนอร์ สล็อตนั้นนะครับแตกต่างจากยุคเยอร์เกนคล็อปอยู่นิดหน่อยนะครับซึ่งแตกต่างกันอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องสไตล์การเล่นนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องวิธีการเล่นนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องวิธีการเล่นกับลูกบอลนะครับและเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของการแย่งบอลนะครับตอนนี้เขาและเพื่อนร่วมทีมนะครับจึงพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆที่ทีมสตาฟโค้ชของสล็อตสอนอยู่นะครับซึ่งเขาก็เชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับก็มีความสุขกับการได้ทำงานร่วมกันนะครับกับอาร์เน่อ สลอตเช่นกันนะครับการฝึกซ้อมที่ผ่านมานั้นนะครับผ่านไปด้วยความเข้มข้นจริงจังมากนะครับมีสิ่งต่างๆมากมายที่ต้องทำนะครับเขาจึงหวังว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับจะจริงจังกันเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับระหว่างฤดูกาลเช่นกันนะครับไม่ใช่แค่ตอนเริ่มต้นเท่านั้นนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโซบอสไลครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สและเพื่อนร่วมงานของเขานะครับล่าสุดนะครับเจมส์เพียร์สและเพื่อนร่วมงานของเขานะครับอย่างเครกอีแวนและแอนดี้โจนนะครับจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมาร่วมกันนะครับเขียนบทความที่ชื่อว่าเพราะเหตุใดลิเวอร์พูลจึงยังไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งผมนะครับขอสรุปเนื้อหาที่น่าสนใจจากบทความนี้ไว้เป็นเรื่องๆดังต่อไปนี้ครับผมเรื่องที่หนึ่งนะครับเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าการที่ลิเวอร์พูลยังไม่ซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมชุดใหญ่เลยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถือเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับจริงๆนะครับสำหรับทีมชั้นนำอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่เข้าสู่ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วแต่กลับยังไม่มีการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเลยนะครับทั้งที่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวหัวหน้าโค้ชนะครับ เรื่องที่สองนะครับถ้าให้สรุปสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยังไม่ซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็คงมีอยู่ ห้า สาเหตุด้วยกันนะครับสาเหตุที่หนึ่งก็เป็นเพราะประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของทีมลิเวอร์พูลได้สอนทีมลิเวอร์พูลให้ได้รู้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะในตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อประสบความสำเร็จนะครับเพราะผลงานในสนามไม่เกี่ยวข้องกับการซื้อนักเตะเพิ่มเสมอไปยกตัวอย่างเช่นฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับทีมลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับทั้งทั้งที่ฤดูกาลนั้นนะครับลิเวอร์พูลซื้อเพียงเอเลียสและเซ็นสัญญากับอาร์เดียนและแอนดี้โลเนอร์แกนเท่านั้นนะครับสาเหตุที่สองนะครับก็เป็นเพราะสล็อตยังคงต้องการเวลาในการประเมินนักเตะที่ได้รับมาจากครอปอยู่นะครับก่อนที่สล็อตจะตัดสินใจเรื่องของอนาคตนักเตะกันอีกครั้งนะครับสาเหตุที่สามนะครับก็เป็นเพราะริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลมองว่ารายการยูโรและโคปาอเมริกานั้นนะครับมีผลกระทบต่อแผนการซื้อนักเตะของทีมลิเวอร์พูลนะครับสาเหตุที่สี่นะครับก็เป็นเพราะทีมลิเวอร์พูลไม่มีช่องว่างขนาดใหญ่ให้ต้องเติมเต็มนะครับด้วยการซื้อนักเตะจำนวนมากในซัมเมอร์นี้นะครับควันซ่านะครับสามารถแทนที่มาติปได้จาลอสสามารถแทนที่อาร์เดียนได้นะครับและสาเหตุที่ห้านะครับก็เป็นเพราะสล็อตนั้นชอบปั้นนักเตะและพัฒนานักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับทั้งห้าสาเหตุนี้เองนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงยังไม่ซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผม เรื่องที่สามนะครับลิเวอร์พูลนะครับไม่มีนะครับปัญหาการทำผิดกฎ พี เอส อาร์ นะครับหรือขาดทุนเกินกว่า หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ในช่วงเวลา สาม ฤดูกาลแน่นอนนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลมีผลงานนะครับที่ดีในระดับประเทศและในระดับยุโรปมันมาเป็นเวลานานหลายปีแล้วนะครับแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่รายได้เชิงพาณิชย์ก็เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับในรอบบัญชีฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งสามารถนะครับชดเชยการขาดทุนรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแชมเปี้ยนลีกและรายได้จากวันแข่งได้นะครับบัญชีชุดล่าสุดนะครับแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลขาดทุนก่อนหักภาษีแค่ เก้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเรื่องที่สี่นะครับหากมีการซื้อนักเตะนะครับเพื่อปรับปรุงทีมในซัมเมอร์นี้นะครับการซื้อนักเตะในตำแหน่งตัวรุกดูจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดนะครับเพราะแม้ฟาบิโอคาร์บันโยและเบนโดนะครับจะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์นะครับแต่ก็คงเสี่ยงเกินไปอยู่ดีนะครับที่จะพึ่งคาร์บันโยและเบนโดเท่านั้นนะครับหากต้องการคว้าแชมป์ยุโรปและแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลจะไม่เร่งรีบซื้อนักเตะนะครับเพียงเพราะต้องการนักเตะเพิ่มนะครับ เอฟ เอส จี นะครับพยายามเสมอที่จะบริหารลิเวอร์พูลให้เป็นแบบธุรกิจแบบยั่งยืนยืนด้วยตัวเองนะครับดังนั้นนะครับกลยุทธ์นี้ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปในฤดูกาลนี้นะครับ เรื่องที่ห้านะครับ เรื่องที่ห้านะครับ ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ฟุตบอลของ เอฟ เอส จี นะครับ มีทัศนคติที่เขายึดมั่นเวลาซื้อนักเตะอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เขายึดมั่นมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัยทำงานในตำแหน่งผอ.กีฬาของทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด เชื่อเสมอว่าอย่าสนใจเสียงวิจารณ์จากผู้คนภายนอกที่วิจารณ์เรื่องการซื้อนักเตะนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ไมเคิล ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด นะครับ เชื่อเสมอว่าไม่ควรให้เสียงผู้คนภายนอกมารบกวนแผนการซื้อนักเตะของทีมนะครับ และเรื่องที่สามนะครับ ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด เชื่อเสมอว่าการซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับ ต้องซื้อเฉพาะนักเตะที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับทีมได้เท่านั้นนะครับ สามเรื่องนี้นะครับ เป็นทัศนคติที่ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด นะครับ ยึดมั่นมาโดยตลอดนะครับ และถูกนำมาใช้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หลังไมเคิล เอ็ดเวิร์ด กลับมารับงานนะครับ ในตำแหน่ง ซี อี โอ ฟุตบอลของ เอฟ เอส จี นะครับ เรื่องที่หกนะครับ เจมส์ เพียร์สยืนยันว่าสล็อตไม่ได้รู้สึกลำบากใจนะครับ ที่ลิเวอร์พูลซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ช้านะครับ เพราะสล็อตเชื่อว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นทีมที่มีคุณภาพมากอยู่แล้วนะครับ และผู้คนคาดหวังว่าสล็อตนั้นนะครับจะสามารถพัฒนา ห้า นักเตะในทีมลิเวอร์พูลอย่างเทรนต์ ซาร่า โจน โซบอสไลและนูนเยสให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับ แม้สล็อตนะครับจะทำหน้าที่ในบทบาทหัวหน้าโค้ชนะครับ แต่สล็อตก็ยังคงมีอำนาจในการคัดเลือกนักเตะที่ต้องการนะครับ การซื้อนักเตะของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับจึงเป็นการทำงานร่วมกันหลายคนนะครับ สล็อตติดต่อกับริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาทีมลิเวอร์พูลทุกวันนะครับ หน้าที่หลักของริชาร์ดฮิลนะครับก็คือการเป็นผู้รับผิดชอบในการเจรจาซื้อขายนักเตะและติดตามสถานการณ์สัญญาของนักเตะนะครับ ส่วนหน้าที่หลักของสล็อตนะครับจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกซ้อมและการพัฒนานักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลนะครับ และเรื่องที่แปดนะครับ เจมส์เพียร์สยืนยันว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเรานะครับยังสามารถคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ได้นะครับ ทีมลิเวอร์พูลนะครับจะเดินทางกลับมาจากทัวร์อเมริกาในวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ ซึ่งถือซึ่งถึงตอนนั้นนะครับทุกอย่างก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับว่านักเตะคนไหนจะได้ไปต่อหรือคนไหนจะได้ออกจากทีมนะครับ ซึ่งบางทีนะครับการซื้อขายนักเตะนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นก่อนวันที่ สี่ สิงหาคมได้เช่นกันนะครับ หากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับ เพราะลิเวอร์พูลมีเงินมากเพียงพอนะครับที่จะซื้อนักเตะที่ต้องการได้อยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่น่าจะวุ่นวายนะครับ การซื้อนักเตะเข้ามาจะเป็นการปรับปรุงทีมมากกว่าการสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สและเพื่อนร่วมงานของเขานะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทาง คริสบอสคอม นะครับ คริสบอสคอม นะครับนักข่าวสายหงส์จากสื่อคุณภาพอย่างเทเลกราฟนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวภายในทีมลิเวอร์พูลประจำสัปดาห์นี้ไว้หลายเรื่องเลยนะครับผมเรื่องที่หนึ่งนะครับลิเวอร์พูลนะครับควรจัดการและมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเทรนต์อาร์โนลด์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับไม่ควรปล่อยให้เรื่องล่าช้าถึงขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลจะยื่นให้เทรนต์จึงต้องเป็นสัญญาที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเทรนต์อาร์โนลด์นะครับว่าเทรนต์นั้นถือนั้นนะครับเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกของสโมสรลิเวอร์พูลและบ้านเกิดนะครับเรื่องที่สองนะครับสิ่งที่ยังไม่แน่ชัดในตอนนี้นะครับก็คือทีมในลีกซาอุนะครับจะมาพร้อมข้อเสนอมหาศาลเพื่อซื้อตัวซาร่าและฟานไดค์อีกหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่อย่างน้อยนะครับซาร่าและฟานไดค์ก็รู้ตัวเองเป็นอย่างดีว่าพวกเขาคือนักเตะคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลใหม่นี้นะครับเรื่องที่สามนะครับคริสบอสคอมยืนยันอีกคนนะครับว่าที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนั้นสนใจแอนโทนีกอร์ดอนจริงนะครับเรื่องที่สี่นะครับการที่ลิเวอร์พูลไม่ซื้อโยโรมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้เพราะไม่สามารถการันตีเวลาในการเล่นให้กับโยโรได้ได้สะท้อนให้เห็นแล้วว่าลักษณะเซนเตอร์แบ็กนะครับที่ลิเวอร์พูลต้องการในซัมเมอร์นี้นะครับไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับหรือลงสนามได้เลยนะครับแต่เป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งนะครับที่พร้อมขึ้นมาท้าทายเซนเตอร์แบ็กระดับซีเนียร์ภายในทีมลิเวอร์พูลนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือลิเวอร์พูลต้องการซื้อเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งในซัมเมอร์นี้นะครับไม่ต้องการซื้อเซนเตอร์แบ็กระดับซีเนียร์ที่ใช้งานได้เลยนะครับเรื่องที่ห้านะครับตำแหน่งกองกลางหมายเลขหกยังคงเป็นตำแหน่งที่ต้องการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะสลอตมองว่ากองกลางหมายเลขหกคือองค์ประกอบสำคัญของทีมของเขานะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง คริสบอสคอม นะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากทางเอียนดอยนะครับเอียนดอยนักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นริมเส้นในตำแหน่งกองหน้าอยู่นะครับโดยสันนิษฐานว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาหลังจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าหรือช่วงเวลาหลังจากนั้นนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม